If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า พรีเมียร์ลีกฟันบิ๊กซิกร่วม อี เอส แอล ขู่ตัด สามสิบ คะแนนถ้าทำผิดซ้ำ พรีเมียร์ลีกลงโทษปรับเงิน หก สโมสร ร่วมก่อตั้งซูเปอร์ลีก พร้อมตั้งโทษหนัก หากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต พรีเมียร์ลีกแถลงลงโทษปรับเงิน หก สโมสรดัง ที่เข้าร่วมก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีก พร้อมขู่ลงโทษหนักตัด สามสิบ คะแนน หากพบมีการทำผิดซ้ำ นับเป็นข่าวฮือฮาในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เมื่อบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรป รวมตัวกัน สิบสอง สโมสร ก่อตั้งซูเปอร์ลีก แยกตัวออกจากยูฟ่า เพื่อตั้งลีกแข่งขันเฉพาะบรรดาทีมดังเพื่อรายได้มหาศาล ซึ่งแน่นอนว่าเกือบทั้งหมดโดนกระแสตีกลับ ทั้งแฟนบอลและอดีตนักเตะของพวกเขาเอง จนทยอยถอนตัวตามกันจนโปรเจกต์ล่มลงไป หลังจากโปรเจกต์ล่มลงไป ยูฟ่าปรับเงิน เก้า สโมสร ที่กลับใจออกจากการก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีก บริจาคเงินเพื่อการกุศล ส่วนอีก สาม ทีมที่เหลือเตรียมรอรับโทษ เนื่องจากพวกเขายังไม่ยอมถอนตัว ซึ่งในบรรดา สิบสอง ทีมมี หก สโมสรดังพรีเมียร์ลีก อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และอาร์เซนอล โดยมีรายงานว่าพรีเมียร์ลีกจะลงโทษปรับเงินรวม ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งจะถัวเฉลี่ยทั้ง หก สโมสร เพื่อนำเงินไปบริจาคให้ฟุตบอลรากหญ้า และเครือข่ายฟุตบอลต่อไป นอกจากนี้หากสโมสรใดใน หก สโมสรนี้ กระทำความผิดซ้ำเดิมในอนาคต พวกเขาจะโดนลงโทษ ปรับเงินทีมละ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ พร้อมตัดแต้มอีก สามสิบ คะแนนเลยทีเดียว ยี่สิบ มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าห้า อาร์เซนอลเซ็นสัญญาเดนิสเบิร์กแคมป์จากอินเตอร์มิลาน สนนราคา เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ นี่ไม่ใช่ตัวเลือกที่ยากเลย เพราะอาร์เซนอลคือหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไอซ์เบิร์กให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่เลือกย้ายมาอาร์เซนอล ท่ามกลางกระแสข่าวว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากสเปน สนใจในตัวเบิร์กแคมป์ณขณะนั้น แต่ตำนานชาวดัตช์ก็ยังปักใจมาที่ไฮบิวรี่ เมื่อผมได้ยินข่าวจากเอเย่นต์ของผมเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน ว่าอาร์เซนอลต้องการตัวผม จากนั้นผมก็ไม่คิดถึงทีมอื่นอีกเลย จากนั้นที่เหลือคือตำนานอาร์เซนอล ขาแข้ง สิบเอ็ด ปี หนึ่งเก้าเก้าห้าถึงสองพันหก ลงสนาม สี่ร้อยยี่สิบสาม นัด รวมทุกรายการ ยิง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตู ทำ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แอสซิสต์ สาม แชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ แชมป์ เอฟ เอ คัพ สาม แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ นิวคาสเซิลวางเสนอวูดแมนลดค่าตัววิลล็อก นิวคาสเซิลเสนอแผนการส่งเฟรดดี้วูดแมน ผู้รักษาประตูในสังกัด เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อโจวิลล็อก กองกลางของอาร์เซนอลที่โชว์ฝีเท้ายอดเยี่ยม โคนิเคิลไลท์สื่ออังกฤษ รายงานว่านิวคาสเซิลปรารถนาที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับวิลล็อก และหวังใช้วูดแมนอยู่ในข้อเสนอเป็นการลดค่าตัว และเพื่อเรียกร้องความสนใจจากอาร์เซนอล รายงานข่าวระบุว่าอาร์เซนอลวางแผนที่จะเสริมทัพผู้รักษาประตูชาวอังกฤษ เพื่อโควต้าโฮมโกลของทีม โดยในเดือนมกราคมที่ผ่านมา เคยมีข่าวกับวูดแมนเช่นกัน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ทำให้นิวคาสเซิลหวังใช้โอกาสนี้เสนอวูดแมนวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อขาดวิลล็อก ที่ยิงไปถึง แปด ประตู จากการลงเล่นเพียง สิบสี่ เกม ในสัญญายืมตัวครึ่งซีซั่นหลัง โดดเด่นจนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนพฤษภาคม สำหรับค่าตัวของวิลล็อก คาดการณ์ว่าอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ ขณะที่นิวคาสเซิลตั้งราคาวูดแมนที่ สิบ ล้านปอนด์ หลังจากปล่อยไปเล่นกับสวอนซีในแชมเปี้ยนชิพ ด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา เป็นมือหนึ่งพาทีมจบอันดับ สี่ และไปถึงรอบชิงชนะเลิศ เพย์ออฟ แต่แพ้เบรนท์ฟอร์ดพลาดเลื่อนชั้นในขั้นสุดท้าย ปืนไม่สนคอริอา ดิวลาซิโออยากได้ตอเรล่า คัวกินคอริอา กองหน้าของลาซิโอ ไม่ใช่เป้าหมายการเสริมทัพของอาร์เซนอล ขณะที่อินทรีฟ้าขาวต้องการคว้าตัวลูคัสตอเรล่ากองกลางอุรุกวัย ฟาบิซิโอโรมาโน นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียน ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดซื้อขาย รายงานว่าอาร์เซนอลไม่ได้เปิดการเจรจากับลาซิโอตามข่าวลือที่ปรากฏก่อนหน้านี้ เพื่อคอริอากองหน้าอาร์เจนไตนไม่ใช่เป้าหมายเสริมทัพของทีม ลาซิโอแสดงความสนใจในตัวของตอเรล่ากองกลางสายบูทีมชาติอุรุกวัย ที่ซีซั่นที่แล้วทีมตาหมียืมตัวจากอาร์เซนอลตลอดทั้งซีซั่น และจะส่งตัวกลับหลังหมดสัญญาในช่วงปีซีซั่นนี้ แต่เดอะกันเนอร์ตั้งค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งสูงเกินกว่าที่อินซีแห่งกรุงโรมจะไขว่คว้าถึง ขณะเดียวกันความเป็นไปได้ในการคว้าตัวตอเรล่าของลาซิโอยิ่งลดลง เพราะคอริอาไม่ใช่เป้าหมายในการเสริมทัพของอาร์เซนอล จึงตัดโอกาสที่จะย้ายทีมแบบสลับฝั่งของทั้งสองคน สำหรับตอเรล่าลงเล่นให้กับทีมตาหมีไป ยี่สิบหก เกมรวมทุกรายการ มีส่วนกับการคว้าแชมป์ลาลิก้าที่ลงเล่นไป สิบเก้า เกม ยิงได้ หนึ่ง ประตู เอดูเริ่มภารกิจหาเพชรอเมริกาใต้อีกครั้ง ตามรอยมาติเนลลี่ สื่อเปรูเผย เอดูทาบทาม อารอนซานเชส กองหลังดาวรุ่งเปรู ให้เข้าทดสอบฝีเท้า สื่อเทเลมันโด เดพอร์ต รายงานล่าสุดอาร์เซนอล นำโดยเอดูกาสปา เข้าทาบทาม อารอนซานเชส กองหลังเปรูวัย สิบแปด ปี ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งอนาคตไกลของวงการฟุตบอลเปรู ให้เข้ามาทดสอบฝีเท้าที่อาร์เซนอล ระหว่างช่วงที่ทัวร์ปรีซีซั่นก่อนเปิดซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะพิจารณาที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมแบบถาวรต่อไป สำหรับเอดูกัสปา ก่อนหน้านี้เขาและทีมงานแมวมองที่แฝงตัวในลีกต่างๆในทวีปอเมริกาใต้ นั้นได้จัดการคว้าตัวกาเบรียลมาติเนลลี่มาจากอิโตเอโนสโมสรในลีกรองประเทศบราซิล ด้วยค่าตัว หก ล้านปอนด์และกลายเป็นดีลที่ได้รับการยกย่องมากมาย ปืนใหญ่เดินหน้าทาบทามแบ็คขวาปอร์โต้แทนที่เบเยริน เดลี่เมลรายงานว่าอาร์เซนอลติดต่อขอเจรจากับเชซุสโคโรนาแบ็คขวาจอมบุกของทีมปอร์โต้เพื่อนำมาแทนตำแหน่งของเอ็กตอร์เบเยรินในซัมเมอร์นี้ สื่อรายงานว่าอาร์เซนอลอาจปล่อยเบเยรินออกไป หากได้ค่าตัวสมราคา โดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงและบาร์เซโลนาจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยคาดว่าเบเยรินจะมีค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป ดังนั้นจึงมีข่าวออกมาว่าทีมเดอะกันเนอร์กำลังเร่งหาตัวแทนของแบ็กชาวสเปนิชรายนี้เอาไว้ก่อน โดยเล็งไปที่เชซุสโคโรนาแบ็กขวาสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบแปด ปีของทีมปอร์โต้ โคโรนาเป็นนักเตะมากประสบการณ์ เขาติดทีมชาติเม็กซิโกมากกว่า สี่สิบห้า เกม นอกจากนี้ยังยึดตำแหน่งตัวจริงในสโมสรปอร์โต้อย่างต่อเนื่อง ด้วยสไตล์การเล่นที่หลากหลาย เขาเล่นได้ทั้งแบ็คขวา มิดฟิลด์ริมเส้น แม้กระทั่งกองหน้า แถมยังมีจุดเด่นที่การเติมเกมรุกที่ฉับไว การครอสบอลที่แม่นยำ ทำให้มองว่าน่าจะเข้ากับแผนการเล่นของอาร์เซนอลได้อย่างไม่ยาก โดยซีซั่นล่าสุดเขาสามารถแอสซิสต์ให้เพื่อนได้ถึง แปด ครั้ง แถมยังทำประตูเองได้ สอง ลูกด้วยกัน รายงานได้ให้รายละเอียดว่า อาร์เซนอลได้ติดต่อขอเจรจาผ่านทางสโมสรต้นสังกัดของโคโรนาแล้ว โดยยื่นเงินราว สามสิบ ล้านปอนด์ให้พิจารณา แต่ยังไม่มีการตอบรับกลับมาในตอนนี้ ทีมของมิเกลอาร์เตต้ามีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับ โดยเฉพาะริมเส้น นอกจากฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาของเบเยรินแล้ว บ่อยครั้งที่เขาบาดเจ็บ และต้องใช้เซดริก ซัวเรสไปยืนแทน แต่ผลงานก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร